สวัสดีครับ พี่น้องทุกคน อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้ <laughs> คืนวันที่ 24 ครับ ตี 1 เศษๆ แล้วครับพี่น้อง คืนนี้มีฝนครับ ฝนตก บ้านสันแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างครับ สว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเฮา มีฝนครับ คืนนี้อากาศดีครับ ฝนตกพี่น้อง ดีครับ ฝนตก โอ้ ดีหลาย หญ้าสิได้ป่งให้งัวให้ควายเฮากินครับ ในเขตบ้าน ชุมชนบ้านสันแป้น สันดูดอนเขียง มีฝนครับ บ้านพี่น้องมีบ่น้อครับผม บ้านไกลบ้านไกล ต่างอำเภอต่างจังหวัดครับ มื้อนี้มีฝนครับ ตี 1 เศษๆ ครับ ช่วงเข้าตี 2 แล้วครับ ยังอยู่บ่กี่นาทีครับ ก็ตี 2 มีฝนครับ มีฝนตกแล้วบ้านเฮา ดีใจครับ มีฝน มีน้ำมีใน หญ้าสิได้ป่งงัวควายเฮากินครับผม ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ฝนตกรินครับ บ่แม่นอย่างแฮง แต่ว่ามีฝนแท้ <laughs> ฝนตกจริงๆ ต้นไม้ต้นนี้เฮาก็สิมีอุดมสมบูรณ์ประมาณนี้ครับ ได้กินน้ำติดฝน น้ำฝนมันดีอีหลีครับพี่น้อง <laughs> ตกมาถืกผัก ถืกหญ้า ชุ่มฉ่ำแล้วก็เขียวงามครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง คืนวันที่ 24 มีฝนครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขเด้อ สุขภาพแข็งแรงพี่น้อง ที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทายพ่อใหญ่เกษียณครับ ทุกคนทุกครอบครัวมีแต่ความสุข ฮอดวันที่ 1 ที่ 16 ก็ให้เฮงๆ ปังๆ ถูกรางวัลรัฐบาลเฮาครับผม ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง คืนวันที่ 24 ครับผม สวัสดีครับ